ฝัน, ฝันเห็นตัวเองเหาะได้ ระวังจะเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติภัยขึ้นในบ้าน ให้ระวังเรื่องสุขภาพของคนที่บ้าน ระวังข้าวของเครื่องใช้ภายในบ้านจะแตกหักสูญหาย ความรัก คนที่มีคู่แล้วจะมีปากเสียงกันบ่อย ไม่เข้าใจกันบ่อย ถ้ายังไม่รู้จักอภัยให้กันและกัน ใครที่ชอบมีความรักแบบปิดบังซ่อนเร้น ช่วงนี้จะรู้สึกร้อนรุ่ม เพราะกลัวความลับถูกเปิดเผย คุณมีดวงที่ต้องเดินทางในระยะนี้ ทำให้คุณจะมีโอกาสห่างเหินกับคนที่คุณรัก ดวงการงานการเงิน สำหรับคนทำธุรกิจที่ต้องให้เครดิต จะเกิดมีปัญหาผิดนัดการจ่าย หรือมีโอกาสถูกฉ้อโกงได้ เรื่องการงานอาจจะมีเรื่องให้ต้องคอยแก้ปัญหาอยู่บ่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น เป็นโอกาสที่คุณจะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆ และประสบผลสำเร็จสูงสุดเสียด้วย เลขเด็ดฝันเห็นตัวเองเหาะได้ 66 94 174 ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ